ประธานทางกองการเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็เป็นการแสดงของตัวเองก็จะดีครับ9 โมงกន្លះទៅក៏បាន แสดง
สวัสดีจ้าเจอกับสาวสัญญาสาวบ้านป่าพากินพาเที่ยวนะคะ
แสดงดนตรีเป็นเจ้าดนตรีตาม
ติดตามช่อง
จากติดตามเป็นอะไร
ทางของสัญญา
จ้ะ
สาวบ้านสัญญาสาวบ้านป่าพากินพาเที่ยวค่ะ
แล้วก็พิเศษประจำปีจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองชี
ก็ สัญญามี ปลานิลนึ่งนะคะก็กินเป็นเมี่ยงก็ได้นะคะ
ก็ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
เนี่ยเมี่ยงก็ได้นะคะ
กำลังตามครูจ้ะ
ก็มี อะไรเนี่ย
เริ่มเวทีตั้งแต่นาฬิกา
<laughs> ผักชีลาว
นะคะ
นึ่งแล้วก็ต้นหอมชะอม
ก็เอาโยตานำกวนเจ้าไปร่วมกิจกรรมวันเด็ก
ก็ แจ่วแบบว่า
ที่
อย่าบอกใครเลย
อบต นะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองชีนะคะ
มาจ้ะก็เตรียม
ก็จะมีการประกวดร้องเพลง
ข้าวสวยนะคะนี่ ข้าวสวยจ้ะ
มี
ก็ตักอย่างนี้นะคะ
การแสดง มีเต้นมีอะไรนะจ้ะ
นี่สัญญาก็
วันที่12นะคะ
ใส่ปลาลงไป
วันที่12จะจัดที่อบต
ใส่ปลาลงไป
นะคะโดยเราก็เอาโยตาลงปูนเจ้าไปรับขนมไปดูการแสดง
เนาะ
ตรงนี้
นี่
มีแสดงตรงนี้เรื่องจากผู้การปีค่ะจ้ะเรียนเชิญชวนโยตาผู้ใจติดตามจ้ะนำคนเจ้าไปรับการรู้ รางวัลที่2นะคะสำหรับกิจกรรมของวันนี้ก็11
อืม
รางวัลที่11จ้ะ เรียน
ข้าวสวยค่ะ
ปีใหม่นั้นก็ตัดหมดกับก็เอาเรือจ้ะ
สุดยอด
เอาเรือเรือ เรือเรือเรือตาจ้ะจ้ะ เรือตาที่เออมีโอเคเลยสุขภาพใจสุขภาพกาย
ดูสิ
เนาะทำไมเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจ เรื่องการเรียนเรียนอะไรทำแล้วก็เดี๋ยว เราเอาเคยไปกับอ้อมจ้ะ
ปลา
มันจะได้ติดเรื่อง
ต้นหอม
ในที่เราจะเอาเชียร์
ใส่ไปเลยค่ะ
สาวนาเชียร์น้องนาเชียร์ก็เอาจับไป
ใส่ไป
โอเยตา สุขภาพแข็งแรง ใน
ดูสิ
เจ้า ตัวนี้จะเป็นเราคุณของเราก็มีจริงๆเนาะ ไปดูตาเรารู้ใจเดือดไทยทุกเทียจากไปในทุกจำนวน ทุกเทียจากในจะมีกิจกรรมไปจะดูจะเรียนจากไอ้ตัว จะ มีปัญหาอะไร ทุกร้อนมันคือจะ ติดตาเรารู้จะเราช่วยศึกษานะคะศึกษาตัวเองจะ มีคน สุขภาพด้วยเนาะ
โอ้ยตายแล้ว คือว่าปลาสดมากค่ะ ปลาสดจริง ปลานี้50 บาท ตัวหนึ่ง50 50 บาท
จับกลุ่มเดียวให้กับไว้กันกับกองกลางทำเราก็อยากให้มีส่วนร่วมนะคะ มีส่วนร่วมในกิจกรรม ของเรา
ไหน
จะเอามีส่วนร่วม ของเราจะให้เอาความร่วมมือส่วนร่วมนะคะในเรื่องราวเรื่องราวเรื่องราวที่เราด้วยกัน ในเรื่อง เรื่องราวก็จะพยายาม ทำให้มีคุณค่าในการเปลี่ยนแปลงปี คะแนนน้องสนองวันที่12การละเมียด
วันเด็กค่ะเขาประกาศวันเด็ก
เนาะจะการจะเอาตามกับคุณแล้วคุณแฟนการละเมียดนี้
คือว่า มีกิจกรรมที่
เชิญลงทุนโรงเรียน
ไปเลี้ยงเด็กนะคะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะการละเมียด 5 โมงเย็นนะคะลูกกิจกรรมที่อบตจ้ะ
จะถึงนี้ค่ะ
แต่4 โมงกว่านี่แหละตรีกูโอ้ยก็
อ้ำ
จะโหบานจะเอาจานจานไปของโรงเรียนเอาจานเอาช้อนไปด้วยเนาะประหยัดจะได้ไม่ต้องทำโฟมไม่ได้สกปรกที่รู้เรื่องโจตามคลองฉะนั้นก็
อืม อืม
วันที่12ตอนเย็นเริ่มมาเจอจ้ะ
อืม
เอาจานจานไปลงไปเยอะเยอะจะเลี้ยงนะ
อืม
น้องเลี้ยงดีมันจะเดียวกันหมดเนาะอันนี้ส่วนตัวนะคะ คือเอาโฮมกันเลี้ยง อยากจะตัดซื้ออีกครั้งเลี้ยงที่ไหนกำลังเรียนอะไร
วันนี้ต้องใส่กินข้าวบนหม้อเนาะ
จะเรียนตามมา
มันคืออาหารถูกปากนะคะ
เป็นความสำคัญทางใจจ้ะดูในเรื่องการรู้จักใช้ จะโห
เป็นคนที่ชอบปลานึ่ง
สมทบบารูใจกับเหนือร้านจ้ะของเรา
แจ่วอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เตรียมแล้วนะคะตอนนี้จะไปเรื่อยๆจ้ะ
ชอบมากนะคะ
โรงเรียนอาทิรักษ์ทองดี50 บาท
อืม ดูสิ
อนุรักษ์สุทธิบุตร
ผักนะคะ
20 บาท อภิสิทธิ์ทองดี20 บาท
อืม
อัครพลสุขใจงามอัครพลสุขใจงาม50
อืม
บาทจ้ะ จมูก เมื่อวานนี้ใจยตานาในทางประสงค์จากอีโต้ อีเล็ก จ้ะ
ผักชีลาวอ่ะ
คุณอีเล็กจ้ะ
เอาไปนึ่ง
ที่คุณในชุมชนจ้ะสามารถครูโบราณนี้จ้ะ
กับ ปลานึ่งนะคะ
ของครูจ้ะ
แจ่วโอ
ที่เรียนประชาสัมพันธ์เนาะจ้ะ
้ เนาะ
วันมาสมทบทางกองกลางของโต๊ะจ้ะ
อืม
ป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายหมู่บ้านครบทั้งจ้ะ คุณโยมจะเป็นชุมเป็นแปลงกระดาษบ้านกับจ่า กระดาษโต๊ะ จากเรียนโต๊ะก็
อืม
ช่วยสมทบว่าดีจ้ะกำลังยืนลง
อืม
การประชาสัมพันธ์
เป็นคนที่กินแบบว่า
แล้วก็แจ้ง เราสอบอาจารย์ชื่อธีรพลข่าวมาจาก
กินปลาน่ะ
ภาษาโมลีหัวหน้าทกสนะคะ
ก้างนะคะระวังก้างนะ
ธีรพลทองโล
กินได้ทุกวัน
นายเจรายุกับปรับต่อจ้ะ
อืม
ธีรพลทองโลเนาะ หัวหน้าทกสให้ไปติดต่อนะคะ เรื่องจะหน้า
ใช้พริกสดนะคะพริกเขียว
ส่งไปรษณีย์และเป็นโทรไปติดต่อของธีรพล
ขออนุญาตใช้พริกเขียวนะคะ
กูหนังสือจ้ะ
อืม
แล้วที่มาดูก็ ทกสเด็กเนี่ยชมอุรัชยามีสิเนาะทกสบอกว่าให้ไปติดต่อรับเงินปลูก
โอ้
ประกันเองประมาณ 2,000 กว่าบาท โอ้ย สวัสดีทสเนาะ
อืม
เดตา
อืม เป็นอะไรไม่รู้
คุณลุงจะปรับปรุงและจะอุรัชยามีสติเอาติดต่อจากที่ทกสจะ
อืม แปลก แปลกมาก
ประมาณ 2,000 กว่าบาท โทรมาที่ครูเลย จ้ะ
อ๋อ
เรียนเชิญก็ยังสอบถามประชาสัมพันธ์จ้ะ
โทรศัพท์
เราเรียนตาจะไม่ก็ รวบรวมปัจจัยมาเลยจ้ะเป็นโมมาเลยจ้ะ
อืม อืม
รักษาสุขภาพของด้วยเลยจ้า
อืม
รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนมันทำให้แบบตกรุ่นตก
เมี่ยง
เนี่ยตัวโอ้ยในเยอะ นี่ก็ที่มาเป็นหน้าหนาวนะ
กินแบบเมี่ยงนะคะ
เลยเย็นมาแบบโอ้ยจะกลับเรา
ใส่ไป
เลยผ่านไปเลยเนี่ยพายุจ้ะ เนี่ยมาจากตรงเขาเอาโอ้ยก็ตรงบางที
อืม
น้องมีตรงเนี่ยอยู่เขาเอาส่งตัวผ่านไปให้จ้ะ ส่งไปเจอทีนะจ้ะ ไปส่งไทยนะคะคงดูกลับเราจ้ะ มาเดียวกันมาประชุมกันใจน้องไม่มีอะไรกันนะ ไปที่ประเด็นรู้แต่กระเป๋าเอาไปผักค่ะ เอาจ้ะ แล้วก็ จับไทยนี่ก็ จะเรียนน้องไทยในชุมชนเขาเรียนไปโลจ้ะ ทีนี้ก็ยังจะประชาสัมพันธ์ค่ะ เมืองก็พยายามเนาะทุกครั้งติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะให้มารับตลอดเนาะ
อืม อืม
ขอแต่ บางโอนจ้ะ
อืม
ไปมาเกียรติจ้ะให้ไปด้วยแค่นั้นเองนะคะก็ไม่ทามันเคยโทรเอาโทรบ้านจ้ะโทรได้ตลอด24จ้ะ
อืม อืม โทษค่ะ โอ้ย <coughs> โอ้ย
จ้ะ จะบอกเอา จ้ะ
โอ้ย
สุชนะเทินมั่งมี จ้ะ100 บาทจ้ะในตังค์คุณแม่โชค100 บาทคุณแม่ทองดัก100 บาทอันนี้คุณแม่มาติดด้วยชีวิตจ้ะ จ้ะ
อืม
แล้วก็สุชนะเทินมั่งมี100 บาทจ้ะอรคุณ เยตาจ้ะโมลีจ้ะ จ้ะ
อืม
อันนี้ลูกเรียน
หัวมัน
อ๋อบางโอนกี่ทีแล้ว
เนาะ
คุณละดาเดชชาน
จึกหัว
จ้ะกับเด็กชายธนศักดิ์สุริยาวิจิตร600 บาทที่เป็นเดือน จ้ะ ไอ้นุ่มจะปรับมา เมื่อเรียนแบบเรียนจ้ะทำไมก็ช่วงนี้เอาระวังหลังจากปราดน้อง แต่ลูกคุณเออเลย จะเคยว่าคือเออว่าไปเลย
อืม
ที่จะปรับเมืองค่ะโอ้ยเออ แต่เลยฉลาดเนาะให้ระวังนะคะเอาระวังทางตัวเองก็
อืม
ในสำหรับน้องก็ ใหญ่จะปรับมาแบบลุงแบบเออ
อืม
แบบครูแบบเนาะ จะเลยในอระวังใจยุ่งเราเนี่ยครูเอาจะเริ่มไปยุ่งในพยายามที่จะ บางคนมีแต่คนรักผู้ป่วย เอาบางจากเลย โอ้แบบการละเมอเนี่ยจ้ะ
ปลา
เอามือกับมือ มือกับมือเรื่องที่เราช นะ ยังเรียนไปคุย
บ้าน
แล้วตรงนี้ก็ยังมีโทรมาตลอดแต่เจ้าหน้าที่ให้กับบ้านป้าให้กับเราผู้ช่วย
มีทุกอย่าง
คือทุกคนน่ะคือประสานงานให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมารับได้ตลอด 24นะคะให้ทำความเข้าใจด้วยแต่
ไก่ คน <laughs> หมา อืม
ต้องมีญาติขึ้นไป รับผิดชอบ
อืม
ในการรักษาคือจะเป็นเมีย แล้วไปด้วยนะคะ นี่เหรอ จะทำงานแล้วก็ต้องดูแลผู้ป่วยขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลมันจะมีค่ายา ครั้งละ30 บาทแต่ที่ไงเฮามานองแต่ยังเยอะก็นับเลยไง แล้วกรณีนายโยนี่แหละก็มีญาติติดต่อเนาะกลับกลายเป็นอนาถาแต่ยงเคยไปขอที่พัฒนาสังคม ยังเคยไปคุยปรึกษาเรื่องนี้เนาะคือกดระบบเข้าไปแล้วปรากฏว่ามีพี่น้องอยู่ครบเนาะ แล้ว จะเมียนในเรื่องทรัพย์สินน่ะมีพี่น้องอยู่ครบอ่ะ
สัญญาไม่ได้ปรุงอะไรนะเนี่ย
คือทุกคนเขาบอกว่ายังมีศักยภาพในการดูแลนายโยได้
สัญญา ใส่แต่ซอสแล้วก็
โยมก็เลยส่ง
ผง ผงนัว
ทำเรื่องโยมไม่ได้เนาะจะให้เขาดูแลโดยตรงเขาแบบไม่สามารถที่จะเอาครอบครัวไปดูแลคนที่
อืม อืม
ยังแบบทำมันพี่น้องไม่ต่ออะคือคนที่มีกำลังทรัพย์อ่ะแต่โยยังมีแรงมีลูกมีลูกมีครอบครัวมีพี่น้อง
ดูสิ
นะถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาสามารถที่จะ ควรดูแล
อืม
กันได้เนาะโยมตู่เป็นพัฒนาจังหวัดเนาะโยมตู่บอกเลย
มัน
ก็เลยกลายเป็นว่ากรณีนายโยนี่มันสร้างปัญหาให้กับชุมชน ค่อนข้างถามว่าเยอะไหมเยอะเหมือนกันนะสำหรับคนที่ตัดมันบานจนบ้านก็ เลยนะคือไม่ได้สนใจนะแต่ก็เลยจะประชาสัมพันธ์ค่ะ ให้ระวังนะคะช่วงนี้จะ หนักมากเนาะถึงขั้นแบบกราดกล่าวนะแต่ถ้า แล้วบางครั้งก็ทำเชิงกิริยาที่ไม่เหมาะสมตามทำนองมาเลยนะ
อืม
ก็ระวังก่อนเนาะเดี๋ยวจะพยายามติดต่อ เดี๋ยวจะติดต่อเรา ออยโยมโทรใจ สัตว์ไทย ออยปรับเดี๋ยวจะไปรับผิดชอบให้เขา เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้จัดการโยมกันไปหน่อยเนาะจ้ะ ก็เรื่องนี้ก็ เราบัตร
โทษนะคะกินเสียงดังเพราะว่า
คือบัตร บัตรจองก็
ส่วนยากินแอปไม่เป็นอ่ะ คือตัวของยาเองกิน
ระวังค่ะจะไปรวมถึงยายไม่ใช่ว่าจะเอามาจะออกระวังจะบอกที่เป็นเรียนไปจะเอา
ให้มากินแอปเลยค่ะไม่ได้ค่ะ เพราะสี
เขาเนาะ ระวังจะไปกลา พยายามลงไปก็คุยเนี่ยพูดจริงเนาะ
อืม
เกิดมันจะเป็นหนักเนาะแต่ยังเอาโยมโทรได้ของโทรเลยค่ะ
อ๋ออือ
ยายโทรประเทศที่โอ คุยกันนะจ้ะอันนี้เรื่องไปเยอะเนาะจ้ะ ประชาสัมพันธ์ระดับผู้ชุมเนี่ยถ้าจะโอ้ยยังยายเยอะเลยนะเนาะยายต้องการยากอย่างเดียวยายโทรมา នៅទៅទេចាទៅ ឡើងក្រៅបានចាទៅគ្រូទៅដាក់កងយ៉ាចាគឺហើយបានចាតែខ្ញុំយកទៅសោបាត់ទីហើយ
อ่ะ คนในหมู่บ้านนะคะคนหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายนะคะ
ចាទៅ ជួយលុយ អោយ ហើយបានអោយទី
เขาคือว่า
ខាង អោយខ្លះ
เขาสติไม่ค่อยดีอ่ะ
អោយ ទៅចា ខាងគ្រឹះហើយ ទៅខ្ញុំ ទៅអោយខ្លះ ទៅ
บางทีเขาไม่ได้กินยานะระงับประสาทนะคะ
ក៏ អោយទៅតែទៅទេទៅជួដាក់ តាមរត់ទេខ្ញុំទេណាខ្ញុំទៅតាម តាមណា
วันนี้ ผู้ใหญ่ให้เอา
គឺគ្រប់ផ្លូវហើយចា
ไปโรงพยาบาล
ទៅ ទៅ បាន
ไปรักษาหลายรอบน่ะ คือพี่น้องเขาไม่ค่อยสนใจนะคะ
គឺនៅ សហគមន៍ នោះក៏ សូមមេត្តាជួយជួយគ្នាផងចាលោកទីខ្លាចជាតទៅចាក៏នៅផងខ្លាចឲ្យនេះឲ្យនេះវាខុស
แกเป็นคนขยันนะคะแกเป็นคนขยันมากแกเป็นหนักอ่ะช่วงนี้แกเป็นหนัก
ក៏ ខ្ញុំនេះ យក តែ ចោល តែ ក៏អានោះ អានេះ ក៏ទៅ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 ចាក៏ ជួយ ទៅក៏រណរងថ្មីអត់ថ្មីថ្មីអត់ទៅចាហើយរណរងណាដើម្បីឲ្យ
แกเป็นหนักมาก สงสารแกอยู่
ដល់ពេលឲ្យមើលចាជួយទៅចាក៏មួយ នេះចាយកតាតាមមួយចា ខ្ញុំ ទៅខោ បានนะคะ ឲ្យស្ដាប់ ផងចា
ขยัน ถ้าแกได้กินยานะได้รับยาหรืออะไรเนี้ยทางประสาทนะแกจะไม่เป็นอะไรนะแกขยัน
នៅ ក៏ ព្រី កូន ក្របី បាត់បើថាឃើញក្របី ទៅ
ทำนู่นทำนี่ พอไม่ได้รับแล้วก็โอ้โหเดินทั้งคืนนะคะ
ក្របី កូន មួយមួយ
กลัวไง
ជាបីកូនបៀនចាបីបីបីកូនបៀនមួយធំមួយបាត់ចាបាត់នេះគឺតំណថ្ងៃហើយចាគ្រូចៃយកតាមណាជួយអីទៅប្រាប់នៅជួយឲ្យតណាក៏បានចាទៅប្រាប់ផងចាខ្ញុំជួយទៅជួយហើយប្រាប់ផងเลยចាហើយថាអត់មានទៅអីប្រាប់ទាំងអស់เลย
โอ้
ពីតំណថ្ងៃហើយចាតែយកតាមមកជួយដីមកជួយមកជួយបានផងចាប្រាប់តាមលូចាគឺ ក៏ប្រឆាសំខាន់អី
ค่ะ แซ่บ
យកតាទៅជួបគ្រប់គ្នា
มาเด้อพี่น้อง ลืมเรียก
ចា អរគុណเลยយកតាមួយវិញចាខ្ញុំក៏បានយកសាអីស្ដាប់ទៅចាតតយកតាមកចាប្រាប់អរគ្នាចាហើយថ្ងៃនេះក៏
ผักหวานหวาน
คุณแม่ตีสุขุชารักไอ้คนจะมีคงจะโมจากรวย จ้ะ เป็นชายอาจจะคนทองดี50
ก้าง
บาท อันนี้อ่อนเอ ก็คุณธีรกรใจดี100 บาทจ้ะอันนี้บางปูดี หาซื้อจ้ะแต่จะซื้อโรงแรมนี้จ้ะคุยไหม
สุดยอด เมี่ยงปลาเด้อ นึ่งปลาเมี่ยงปลา
จ้ะ ก็เคยจะกลับโลก็รวยจ้ะคุณแม่ปุ๊ก็รวยจ้ะโดยเจ้าเลยตานาลีเลยประชาสัมพันธ์แล้วจ้ะก็บอก
ผักนึ่งเนาะ
ตาในรู้จ้ะ
หวานหวาน
กองกลางคำโตจ้ะ แต่ก็เวลาเราเป็นกำลังนะคะจ้ะเงินกำลังก็ละคนเองตัววันพุธจ้ะมีโปรประชาสัมพันธ์คำโตก็คือจะดอกจะเราจ้ะก็เงินตัวเองพูดโอ้จ้ะตัว អីពុកបាត់នឹងចា
อืม
គឺក៏មានទីដែលពូប្រាជាគ្រប់រូបចាបានមេត្តាហើយអរគុណមេត្តាគ្រប់គ្នាចាបានជួយចាមានទីតាម អូនแน่นอนนะเรา
โอ้ย อิ่มค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะ
เต็มที่ อยากไปก็ต้องเรียนโอนโจ
อิ่มจ้ะ
เคยที่เนี่ยแบบหลายปีออกเนาะ เคยที่มือกับเป็นตุ๊กจ้ะ
อิ่มค่ะ
แล้วคุณจะเออมันก็ต้องขอบคุณแทนคุณครูแทนคุณครูគ្រប់រូបចាក្នុងនោះបាយទៅដល់គ្រប់គ្រប់គូចានេះแน่นอนกระเป๋าของจ้ะ គេស្រុកយើងชุมชนเลยនេះទៅបានបានជួយទៅទៀតទេតែទៅ
อ้าว
ទីស្រុកน้อยมากนะที่เรา
สุดยอด โอเคนะคะสัญญาต้องไปแล้วค่ะ
แต่ ស្រុក យើង
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ណា ថាអូន ណាថា អូនណាថា
ตลอดปีใหม่นี้นะคะ
រត់ ទៅ រត់ចា នេះបាន ប្រា នប្រា
ขอทุกคนมีความสุขแล้วก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้สัญญาแล้วก็กดติดตามให้สัญญาทำคลิปต่อๆไปนะคะ
យើងក៏ តប គីឡូ ចា គីឡូ ទៅ
และสัญญาก็เกละ
ច្រើនណាស់ เลยចា ថាអត់ បាន មាន ទីបាន ស្រុក ជា
ให้กำลังใจสัญญา ทำคลิปต่อๆไปด้วย
ដាក់នេះเลยចា
สวัสดี
ហើយតែសូមអរតាបាត់ការ ទៅ
FC ทุกคนขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณ
មានតែ គោ តែទៅ
ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
ទៅ មានបានការ ឬទៅ
สัญญาต้องไปนะคะได้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
បានទៅ បាន ទៅ អត់ទេបានទៅទៅរូបទីតាទីហៅទី។